สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราตัดหยวกกล้วยมาแล้วนะคะ วันนี้ยายจะนำเสนอแกงไก่ค่ะ ใส่หยวกกล้วย ใช้กะทิกล่องค่ะ เครื่องแกงดิฉันใช้เครื่องแกงปักษ์ใต้ 1 ช้อนโต๊ะพูน กะปิก็ 1 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ เพราะว่า หยวกกล้วยของเราก็เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เกลือเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันดำค่ะ เนี่ยหยวกกล้วยเราเอาที่อ่อนๆค่ะ อย่างที่บอกไปเราจะใช้ต้นที่มันเป็นต้นรุ่นๆค่ะ ต้นที่มีลูกแล้วใช้ไม่ได้ เล็กเกินไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ ไส้กล้วยอันนี้ค่ะ ไก่สำหรับวันนี้ดิฉันใช้อกไก่ค่ะ นะ กะทิกล่องดิฉันใช้กล่องครึ่ง ตอนนี้ครึ่งกล่องเราใส่ลงไป ในหม้อของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ เครื่องแกงเลยค่ะ เครื่องแกงพร้อมด้วยกะปิ กะปินี่ถือว่าเป็น กะปิที่เราใส่เยอะนิดนึงค่ะ ก็เท่ากับเครื่องแกง 1 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ 1 ช้อนโต๊ะพูน เพราะว่าแกงหยวกนี่มันจะอมน้ำแกงค่ะ ถ้าเราใส่กะปิน้อยมันจะจืดชืดไร้รสชาติค่ะ นี่เราก็ ผัดให้เข้ากัน ช่วงนี้นะคะ ผัดให้เข้ากัน เครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี้ประมาณครึ่งโลค่ะ ดิฉันซื้อมาประมาณครึ่งโล เป็นอกไก่ค่ะ หนังเราทิ้งไป เราก็จะผัดไก่ให้เข้ากับเครื่องแกง จนไก่สุกค่ะ จนไก่สุกเราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกเข้ากับเนื้อเครื่องแกงแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลโตนดลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้หวานปลาแล่มปลาแล่มค่ะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เติมมากกว่านี้นะคะ เราเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยและผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง พอน้ำเริ่มเดือดตรงนี้ค่ะ เราก็ จะใส่ หยวกกล้วยของเราเลยค่ะ หยวกกล้วยเราก็สงให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้ออันนี้หรือกระทะอันนี้ค่ะ ผัดให้เข้ากันเห็นไหมความ นัวความอร่อยมาแล้วนะคะเนี่ย แกงคั่วหรือแกงกะทิ หยวกกล้วยของเราค่ะ ดีมากๆเลย กินแล้วก็ระบบขับถ่ายก็ดีค่ะ ช่วงนี้เราก็จะปิดฝาไว้ให้ ตัวหยวกกล้วยนิ่มนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะปิดฝาค่ะ ได้เวลาเปิดฝาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หยวกกล้วยของเราอ่อนตัวลงแล้วค่ะ ช่วงนี้น้ำดูจะแห้งไปนิดนึงนะคะ เราก็เติมน้ำได้อีกหน่อยค่ะ แต่เราอย่าเติมมากเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่กะทิที่อยู่ในกล่องเพิ่มไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพอดิฉันจะชิมดูเนี่ยค่ะ ความเค็มถ้าไม่ได้เราก็จะใส่ดอกเกลือก็ได้ หรือซีอิ๊วขาวก็ได้ หรือจะเป็นน้ำปลาก็ได้แล้วแต่บ้านใครที่จะชอบแบบไหนนะคะ แต่ซอสปรุงรสอะไรไม่ได้นะ รสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ เดือดตรงนี้ดิฉันจะลองชิมดูนะคะ ดิฉันว่าอ่อนเค็มไปนิดนึง เพราะตอนนี้เรายังไม่เติมอะไรเลย เติมใส่แค่เครื่องแกงอ่อนเค็มไปหน่อย เพราะเดี๋ยวน้ำจะเยอะกว่านี้ เราก็ใส่ดอกเกลือลงไปค่ะ คิดว่าดอกเกลือแค่นี้ก็โอเคแล้ว ซีอิ๊วขาวก็ไม่ต้องใส่ละ เดือดพล่านแบบนี้เนี่ย อันนี้เห็นไหมจะเห็นว่า หยวกกล้วยก็จะไม่ดำนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ อีกประมาณเกือบ1กล่องเนี่ยค่ะ เราใช้ทั้งหมดวันนี้กล่องครึ่งค่ะ นะ กล่องครึ่ง หน้าตาเป็นยังไงคะ น้ำเหมือนจะน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวดิฉันจะเติมหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งหยวกกล้วยนี่มันก็จะดูดน้ำค่ะ ธรรมชาติของหยวกกล้วย บางคนแกงก็ไม่ทราบก็แกงน้ำแห้งเกินไป พอมันเย็นมันแห้งแห้งไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง เราก็จะตบท้ายด้วยใบมะกรูดที่บ้านเรา ดิฉันจะใช้ค่อนข้างอ่อน คือไม่แก่ค่ะ ต้นที่บ้านเรามี เดือดอีกทีก็โอเคแล้วไม่ให้แตกมันนะคะ ถือว่ากะทิสุกแล้ว เราก็จะได้แกงอร่อยอร่อยอีกเมนูหนึ่งเป็นแกงบ้านๆ โดยเฉพาะภาคใต้นี่จะแกงแบบนี้ ภาคอื่นก็อาจจะไปใช้ทำอย่างอื่นนะคะนำเสนอมาได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ถ้วยพร้อมทานได้เลยค่ะ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่วันนี้ค่ะ เป็นแกงคั่วหรือแกงกะทิเราใช้เครื่องแกงปักษ์ใต้ค่ะ เรามาชิมกันนะคะ ชิมหยวกกล้วยอันนี้ละค่ะ หวานกรอบอร่อยค่ะ ข้าวกับน้ำแกงกำลังดีเลยค่ะ แกงของเราก็ค่อนข้างเผ็ดนิดนึง แต่ไม่ได้เผ็ดจัดนะคะ ถ้าบ้านใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่เครื่องแกงน้อยกว่าที่ดิฉันนำเสนอไปนะคะ หรือถ้าชอบมากก็เพิ่มไปได้ค่ะ รสชาติดีแล้วค่ะ เรามาแกงกันนะคะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ